อาการของพระอรหันต์ตามคำสอนของครูบาอาจารย์ หนึ่ง ละสังโยชน์ทั้งสิบอย่างโดยสิ้นเชิง พระอรหันต์ได้ละ เครื่องร้อยรัดจิต หรือสังโยชน์ครบทั้งสิบอย่าง หมวดสังโยชน์ที่ละแล้ว ขั้นต้นหนึ่ง สักกายทิฏฐิสอง วิจิกิจฉาสาม สีลัพพตปรามาส ขั้นกลางสี่ กามราคะห้า ปฏิฆะ ขั้นสูงหก รูปราคะเจ็ด อรูปราคะแปด มานะเก้า อุทธัจจะสิบ อวิชชา หลวงปู่มั่นกล่าวว่า อรหันต์เป็นผู้หมดภาระแล้วไม่มีอะไรให้ดิ้นรนต่อไปจิตบริสุทธิ์หมดจดเหมือนทองคำที่ไร้มลทิน สอง จิตหลุดพ้นโดยสมบูรณ์ ไม่มีการยึดอะไรในโลกอีกต่อไป จิตไม่ถูกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือความคิดใดๆกวนใจได้อีก ไม่ทุกข์ไม่หวั่นไม่หวัง หมดการเกิดโดยสมบูรณ์ ขันธปรินิพพาน หลวงปู่ชาเปรียบว่า เหมือนหยุดการเดินทั้งหมดไม่ไปข้างหน้าไม่ถอยหลังไม่วิ่งแล้วหยุดสนิทใจเย็นใจนิ่งใจว่างใจเต็ม สาม การกระทำยังมีแต่จิตไม่มีผู้กระทำ พระอรหันต์ยังเคลื่อนไหวยังพูดยังยิ้มยังใช้ชีวิตแต่ไม่มีตัวตนหลงเหลือภายใน การกระทำจึงเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่ ของเรา หรือเพื่อตัวเราอีกต่อไป หลวงปู่ดูลอธิบายว่า จิตอรหันต์เหมือนน้ำใสไร้คลื่น จะมีลมก็พัดได้แต่คลื่นไม่เกิดขึ้นในใจอีกแล้ว สี่ พ้นจากโลกโดยไม่ต้องตายก่อน พระอรหันต์แม้ยังมีร่างกายอยู่แต่ใจพ้นจากโลกแล้วไม่เกิดในสังสารวัฏอีก หลวงพ่อพุธกล่าวว่า อรหันต์ไม่ได้รอให้ตายก่อนถึงพ้น แต่พ้นตั้งแต่ยังหายใจอยู่นั่นคือธรรมอันวิเศษที่สุด ห้า ไม่มีความกลัวไม่หวังไม่อยาก ไม่กลัวตาย ไม่หวังสิ่งใด ไม่ขัดข้องใจต่อโลกหรือคนอื่นอีก ความเบาสบายทางจิตใจนั้นลึกที่สุด หลวงปู่มั่นว่าไว้สั้นๆ เบากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ภาวะจิตของพระอรหันต์แบบง่ายๆ ลักษณะรายละเอียด ใจว่างไม่มีอุปาทานเหลือเลย ใจนิ่งไม่มีสิ่งใดดึงจิตออกไปได้ ใจเย็นไร้ไฟกิเลสใดๆเผาผลาญ ใจเต็มไม่มีความพร่องไม่หิวไม่หา จุดสังเกตอรหันต์ไม่ใช่ตอไม้ยังคงมีอารมณ์อาการแต่ไม่เกินเหตุรู้ว่าอันไหนควรไม่ควรเพราะรู้เห็นอารมณ์อาการ จึงไม่แปลกอย่าลืมว่าถ้ายังมีลมหายใจยังอยู่ในสังคมย่อมจะเจอสิ่งกระทบทางจิตใจเสมอ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์ยังคงต้องเรียนรู้กับชีวิตตัวเองที่ต้องดำเนินไปบนโลกใบนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังจงทำให้แจ้งด้วยตัวเองเถิด อรหันต์นั้นเป็นกันได้ทุกเพศทุกวัย จะห่มผ้าอะไรไม่เกี่ยว สาธุ